เปิดด้วยข่าวนี้ก่อนเลยนะ ก็มีการเปิดตัว iPhone สิบห้า มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆนะว่า iPhone สิบห้า มีอะไร แล้วคุณควรซื้อไหมนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกันนะครับ อย่างแรกที่มันมานะครับสำหรับ iPhone สิบห้า ก็คือ e i Dynamic Island นะมาแล้วนะครับ ผมก็คาดเดาไม่ยากนะไอ้ไอ้ลอยไอ้เกาะลอยตรงกลางเนี่ย Dynamic Island เนี่ยเอ่อ Apple ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ปล่อยรุ่น Pro ก่อน และอะไรที่เคยอยู่ในรุ่น Pro ของของรุ่นที่แล้วนะ สิบสี่ Pro มี Dynamic Island คราวนี้ สิบห้า ธรรมดาก็จะมี Dynamic Island ด้วยนะครับ ก็ต่างกันปีเดียวนะ เทคโนโลยีมันจะ delay แบบนี้ปีหนึ่งนะครับ ถ้ามองในความคุ้มค่า ผมว่า ผมว่าไอ้รุ่นไม่ต้อง Pro อะคุ้มกว่านะ เพราะว่ามัน มัน มันช้ากว่าแค่ปีเดียวเองนะ แล้วก็อีแค่ Dynamic Island อะไรเนี่ย มันจะไปมีปัญหาอะไรมากมายนะฮะสำหรับผมนะ เพราะว่าราคามันต่างกันเยอะ พอสมควรนะฮะ งั้นรุ่นธรรมดามันก็จะมาแล้วนะ Dynamic Island นะ delay แค่ปีเดียวเอง แล้วก็มา มาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สองที่ iPhone สิบห้า อัปเกรดจาก iPhone สิบสี่ ก็คือเปลี่ยนกล้องจาก เอ่อ <laughs> ไม่อยากจะ ไม่อยากจะ พูดเลยนะ สิบสอง ล้านพิกเซล ทุเรศมากนะฮะ คือ ถามว่ามันเป็นการอัปเกรดที่ยิ่งใหญ่มากไหมนะฮะ ก็ ส่วนตัวนะ สิบสอง เป็น สี่สิบแปด ประทานโทษนะ ยี่ห้ออื่นน่ะเขาไปกัน ห้าสิบ เขาไปอะไรกันนานแล้วนะฮะ แล้วก็ Apple เพิ่งจะมานะ คือ Apple ขยักอะกว่าจะให้แต่ละอย่างนะ มัน เออ ราคามันแบบแพงอะแล้วยัง สิบสอง ล้านอะมันน่าเกลียดนะฮะ ก็คราวนี้ก็ปรับเป็น สี่สิบแปด ล้านแล้วนะสำหรับรุ่นธรรมดานะ รุ่น iPhone สิบห้า อืม ก็ โอเคอยู่ อันนี้ผมวิจารณ์แบบ ธรรมดานะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ พูดกันแบบตามตรงนะ เหมือนเพื่อนเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วกันนะฮะ และก็ไม่ผิดคาดอย่างที่เราคุยกันนะ ก็คือ ยู เอส บี ซี นะฮะ แค่นั้นเอง ยู เอส บี ซี ก็จะเปลี่ยนทุก device ตอนนี้ก็ครบวงจรแล้วนะ ยู เอส บี ซี ทั้งหมดเลย ทั้ง Mac ทั้ง iPod ก็เป็น ยู เอส บี ซี ชาร์จหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวว่าคงจะทยอยเปลี่ยน accessory กันต่อไปนะครับ เหตุผลหนึ่งเลยนะฮะ ผมบอกให้ก็ได้นะ เหตุผลหนึ่งเลยที่ Apple เปลี่ยน ยู เอส เอ่อ Lightning เป็น ยู เอส บี ซี ช้าเนี่ย เพราะ Apple อยากโกยเงินนะฮะ ส่วนตัวนะ ความเห็นส่วนตัวหมดเลย เอ่อ คุณรู้ไหมว่า Apple ทำรายได้จาก เอ็ม เอฟ ไอ ตั้งเท่าไหร่นะครับ การที่คุณจะทำ accessory ที่เป็น Lightning เนี่ยของ Apple เนี่ย คุณจะต้องไปขอ เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ เอ็ม เอฟ ไอ คิดแพงมาก คิดแพงมากแล้วไม่คุ้มครองด้วยนะ ไม่ยอมคุ้มครอง เอ่อ partner ด้วยนะ ที่พูดเนี่ยเพราะว่าเคยทำ accessory อยู่นะครับ เอ่อ เคยทำกับ Apple เนี่ยแหละนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้อาชีพผมก็ทำ gadget เนี่ยแหละนะ ทำอยู่ตั้งแต่ยุคแรกๆที่แบบ เอ่อ มี True Coffee ตรงสาขาแรกที่พารากอนเลยนะ แล้วก็ เอ่อ iStudio สาขาแรกๆที่ขาย power bank ดีๆเท่านั้นนะ ผมก็อยู่ในยุคนั้นที่ทำ accessory แล้วก็ gadget นะ ก็รู้ว่า ไอ้ license พวกนี้มันแพงมากนะ ทำให้ถ้าเกิดคุณจะมีตาโลโก้ เอ็ม เอฟ ไอ made for iPhone แล้วก็เป็นสายชาร์จหนึ่งเส้นเนี่ย เหนื่อยมากนะที่คุณจะทำให้มัน มัน คือสมัยนั้นแพงกว่าตอนนี้ ตอนนี้ถูกลงไปเยอะแล้วนะ เพราะว่าเขากำลังจะโละออกนะครับ สมัยนั้นถ้าคุณซื้อหัวมามันก็ แปด ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ แปด ดอลลาร์แล้ว หัวอย่างเดียวเนี่ยต้องซื้อหัวจากเขานะ แปด ดอลลาร์นะ หลักการคือคุณต้องไปขอ license กับเขา ซื้อกับเขา เราต้องซื้อเป็น multiple of thousand twenty-eight มันถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ หนึ่งพันยี่สิบแปด อะไรประมาณนี้ตัวเลขแปลกๆ ผมไม่รู้ว่า Apple เอามาจากไหนนะ น่าจะเอามาจากไอตัวกล่อง pallet ที่มันใส่แล้วมันมันลงตัวที่ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบแปด คือคุณต้องซื้อ หนึ่งพันยี่สิบแปด หรือ multiple of เท่านั้น เช่น คุณจะซื้อ พันห้าร้อย พันห้าร้อย ชิ้นไม่ได้ คุณต้องซื้อ หนึ่งพันยี่สิบแปด ถ้าคุณจะเอา หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น คุณต้องซื้อ หนึ่งพันยี่สิบแปด สอง ครั้งอ่าคูณสองคูณสามคูณสี่ได้นะ แล้วทุกครั้งที่คุณซื้อคุณต้องเขียน report กลับไปด้วยนะว่าคุณเอาไปผลิตอะไร แล้วเสียกี่อันเอ่อเป็นสายชาร์จ หรือเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยผมอะทำอันเนี้ยพวกเนี้ยมาตลอดนะอยู่ข้างหลังเนี่ยเออก็เห็นเบื้องหลังนะ เพราะว่าซื้อมาก็ แปด เหรียญแล้วบวกต้นทุนบวกนู่นบวกนี่สายมันทำให้ third party เวลาทำสายแท้เนี่ยไม่มีทางทำได้ถูก Apple นะ Apple ขายสายแท้ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาท เราก็จะเห็นสายแท้ที่แบบยาวกว่าดีกว่าใส่ใส่ตัวทองแดงไปมากกว่านะครับ เป็นพันเลยในสมัยนั้นนะ ตอนนี้ก็ลงมาแล้วเยอะเลยนะ เพราะว่า Apple ก็ลดราคาตัวหัวให้ด้วยนะ แล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆก็สลายลงไปอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องในอดีต แล้วว่าแต่ว่า Apple เนี่ยสามารถกอบโกยตัว license ของ Lightning เนี่ยเยอะมากๆนะฮะ โดยที่เอ่อไม่รู้บอก บอกได้ไหมนะ <laughs> เดี๋ยวมันเป็นเรื่องข้างในลึกๆนะเอ่อ <laughs> อย่าเลยนะ เดี๋ยวไว้คุยกัน <laughs> เดี๋ยวอย่าเลยข้ามไปเลยกว่านะฮะ ก็เอ่อมันเป็นแบบนี้แหละนะครับ งั้นก็delay มาโดยตลอด จนทำให้ ยู เอส บี-C มันมาช้านะ ยู เอส บี-C ไม่มีใครเถียงหรอกมันดีกว่านะ มันข้างในมันมีตั้ง ยี่สิบสี่ pin นะ ในขณะที่ตัว Lightning มีแค่ แปด pin ยังไงมันก็ช้าอยู่ดีนะฮะ สู้ ยู เอส บี-C ไม่ได้อยู่แล้ว ยู เอส บี-C transfer ข้อมูลเร็วกว่า ชาร์จเร็วกว่า เทคโนโลยีต่างๆ ก็มาได้มากกว่านะครับ ไปดูราคากันนิดนึงนะก็อยากจะส่องราคากันในไลฟ์เพื่ออัปเดตเพื่อนๆ จะได้รู้ด้วยมีอะไรเอ่อมี iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Plus นะ ผมไปที่ สิบห้า ก่อนนะ ก็ราคา range เดิมนะครับสำหรับตัว iPhone สิบสี่ เอ้ยสิบห้า นะครับตัวใหม่ครับประมาณเนี้ยนะ ถ้าเกิดคุณเอา ห้าหนึ่งสองครึ่งโคตรเกินความจำเป็นเลยนะ สี่หมื่นห้าพัน โทรศัพท์บ้าอะไรวะ สี่หมื่นห้าพัน ซื้อคอมดีกว่านะ ในความรู้สึกผมนะ มาดูตัว iPhone สิบห้า Pro ดีกว่านะ ความไฮไลท์มันอยู่ที่ สิบห้า Pro เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ สิบเจ็ด Pro นะครับ ไฮไลท์ของผมคือหน้านี้เลยนะ เอ สิบเจ็ด Pro ทำไมผมถึงบอกมันเป็นไฮไลท์ เพราะมันเป็นชิป สาม นาโนไงฮะ มาแล้วนะครับ ในที่สุด สาม นาโนที่เราคุยกันว่า ที เอส เอ็ม ซี ผลิตแล้วมันมี defect เยอะนะครับ เอามาใส่เรียบร้อยแล้ว เอามาใส่ในรุ่น Pro เท่านั้นนะฮะ ผมก็ไม่ได้ผิดคาดจากที่ผมคิดเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาใส่ในรุ่นสูงก่อน เพราะว่ารุ่นสูงราคามันแพง ราคามันแพงยอดขายมันจะน้อย เพื่อนๆก็คงจะไม่ซื้อกันเยอะ พอไม่ซื้อกันเยอะเนี่ย น่าจะผลิตชิปทันนะฮะ น่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า เพราะผลิตแล้วมัน defect มันเยอะไง อย่างที่เราคุยกัน ต้นทุนมันก็เลยสูงนะครับ แต่ว่าถ้ารออีกสักพักให้ ที เอส เอ็ม ซี เขาผลิตได้คล่องๆเนี่ย เขาก็จะมีการโยกไอ้ตัว สาม นาโนลงมาอยู่ข้างล่างนะ แต่ไม่รู้ว่าปีหน้าจะทำได้ไหม ถ้าทำได้เนี่ย โอ้โห ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหรอกรุ่น Pro นะ ต่างกันแค่ปีเดียวเอง ปีหน้าก็ได้ใช้ สาม นาโนในรุ่น iPhone สิบหก แล้วอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ไม่จำเป็นนะ สำหรับผม <laughs> คือ คือไม่จำเป็นต้องซื้อตัวสูงสุด แต่ว่า เราให้ดูเทคโนโลยีว่าตัว Pro มีอะไรมากกว่าตัวไม่ Pro นะฮะ ตัวธรรมดาก็มีแค่ตัว ตัวธรรมดาเนี่ยก็มีอัปเดต Dynamic Island มีกล้อง สี่สิบแปด ล้าน ยู เอส บี ซี มี สาม เรื่องเท่านั้นเองนะ อย่างอื่นไม่มีอะไรมาก ตัว Pro ใส่ เอ สิบเจ็ด เอ่อ เอ สิบเจ็ด Pro ชิปมาเป็นชิป สาม นาโน เอาละครับ ชิป สาม นาโนดียังไง ประหยัดพลังงานเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ได้น่าจะตลอดทั้งวันหรือเปล่า ถ้าเขามีการ manage ตัวพลังงานที่ดีนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์กันนิดนึง ผลิตจากไทเทเนียมนะครับ ไทเทเนียมก็เป็นวัสดุที่ เอ่อ สุดยอดอยู่แล้วนะฮะ ชิปตัวนี้มีการฝัง เอ ไอ Neural Network Zone เข้าไปด้วยนะครับ การฝัง Neural Network เข้าไปสามารถทำให้ชิป
The titanium iPhone fifteen Pro,
สามารถต่อคุณดูนะ มันต่อกับ
built with an
มันต่อกับ power bank อยู่ คุณดู ดู ถ้าดูรูปนี้ดีๆ บางคนดูผ่านๆนะ คุณเห็นไอ้ iPhone ไหม มันต่อกับ hard drive ไม่ใช่ power bank โทษที และ hard drive เนี่ย นี่คือ ที เจ็ด Samsung นะ แต่ไม่ยอมโคตรฟัน <laughs> ไอเนี่ย ไอเนี่ยคือ Samsung ชัดๆนะครับ ยู เอส บี ซี ของฝั่ง Pro เนี่ยจะต่างกับ ยู เอส บี ซี ของฝั่ง เอ่อ iPhone ธรรมดานะครับ ไอ้ฝั่ง Pro เนี่ยเขาจะมีตัว Thunderbolt ด้วยนะครับ ก็สามารถ transfer ข้อมูลด้วยความเร็วได้นะครับ เอ่อ ยี่สิบ กิกะบิต per sec มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้ หรือว่า สี่สิบ นะ ถ้า Thunderbolt ก็คงเป็นขึ้นเป็น สี่สิบ นะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่า เอ่อ transfer ข้อมูลได้นะครับ ถ้าเป็น ยู เอส บี ซี ของ iPhone สิบห้า ไม่ได้นะ อืม
Super fast transfer speeds.
เนี่ย transfer speed
And there's a customizable
ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มตำนานไปแล้วนะครับ ก็ Apple นะ มีข่าวลือมานานนะ ว่าตัดสินใจจะเอาไอ้คลิกข้างๆนี่ออกนะ ไอ้คลิกตรงปุ่มปุ่มโหมดไอ้ตัวอะไรนะ ตัวปิดเปิดปิด volume นะครับ ต้องบอกว่าไอ้ปุ่มนี้มันเป็นปุ่มตำนานของ iPhone นะครับ อยู่มาตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ iPhone รุ่นหนึ่งนะ ไอ้คลิก mute button เนี่ยนะ เปิดว่าปิดเสียงเปิดเสียงแล้วก็เราก็ปรับสวิตช์ข้างๆใช่ไหม ไม่อยู่แล้วนะครับ iPhone สิบห้า ไอ้ตำแหน่งเดียวกันเนี่ย ไอ้ตรงคลิกข้างๆเนี่ย เปลี่ยนเป็นปุ่มแทน ปุ่มนี้สามารถ customize ได้ว่าเราจะเอา เราจะให้ปุ่มนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ เราก็ตั้งไปเลยนะฮะ เช่น shortcut กดปั๊บให้เปิดไอ้นั่น เปิดไอ้นี่ กดปั๊บเป็นไฟฉายอะไรเงี้ย
Action button for quicker access to your favorite feature.
customize ได้ iPhone สิบห้า Pro นะ เป็น iPhone ที่ most powerful นะ ที่สุดเท่าที่ iPhone เอ่อ เท่าที่ Apple เคยทำมานะครับ อยากจะเติมไปอีกนิดนึงได้ไหม The most expensive ด้วยนะ กลายเป็นรุ่นที่แพงที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมือถือมาดีกว่านะครับ อืม ไปดูราคากันนะ ราคาโหดร้ายโอดๆนะฮะ มาดูที่ สิบห้า Pro นะ ถ้าคุณซื้อ สิบห้า Pro Max <laughs> คุณดูราคาเริ่มต้น มีสี่สีให้เลือกนะครับ สีดำ ไทเทเนียมดำนะ ไทเทเนียมขาว แล้วก็มีไทเทเนียมเงิน มีไทเทเนียมเงินด้วยนะ ไทเทเนียมดำ ไทเทเนียมเงิน แล้วก็ไทเทเนียมน้ำเงิน โอ้โห มีน้ำเงิน เงิน แล้วก็ดำ แล้วก็ไทเทเนียมธรรมชาติ คือสีไทเทเนียมแบบธรรมชาติ สีของมันแหละ สีของไทเทเนียมนะฮะ สี่สีนะครับ อันนี้ผมกดเล่นๆนะ ถ้าคุณเอาตัวสูงสุดนะ แล้วเลือกหนึ่งเทราไบต์นะ คุณจะไปไกลถึง หกหมื่นหกพัน เลยนะ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งกับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย แม่งชิบหายนะ แพงมากนะฮะ เออ ผมว่ามันไม่คุ้มกับเงินที่ต้องจ่ายไปหรอกนะ ถ้าความรู้สึกนะ เอาแบบบ้านๆเลย <laughs> แพงชิบหาย โทรศัพท์อะ ถ้ามันเกิน ห้าหมื่น แล้วอะ ผมว่า โอ้โห เกิน ห้าหมื่น สี่หมื่น ผมยังไม่อยากซื้อเลยนะ สี่สาม สี่หมื่น นะ มันแพงไปนะฮะ คือ performance หรือสิ่งที่เรากำลังจะได้จากมัน มันไม่ได้เท่าตัวหรือ สาม สอง สอง สาม เท่าตัวขนาดนั้นกับเงินที่เราจ่ายไปนะ ในมุมของนักลงทุนคุ้มความคุ้มค่า สำหรับผมคือต่ำมาก มันฟีเจอร์อะไรที่มันพูดมาเนี่ยมันไม่ได้ คุ้มกับไอ้เงินนะ ยกเว้นอาจจะคุณไปทำ filmmaker แต่ว่าถ้าคุณจะทำ filmmaker นะ คุณเป็นพวกถ่ายหนังนะ ทำไมคุณต้องเอา iPhone มาถ่ายด้วย คุณก็ไปลงทุนกับ กล้องที่มันควรจะต้องถ่ายไหม อย่างเมื่อคืนนะเปิดตัวบูราโน่บูราโน่นะนั่นก็ ดีกว่าไหมอันนั้นนะ <laughs> อันนั้นมันก็ดีกว่าเยอะเลยนะฮะ อันนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ได้ด้วยนะ ก็เต็มๆ เอ่อ ไม่ต้องมาใช้มือถือถ่ายด้วยนะ เพื่อ มือถือมันควรจะต้องแบบตอบโจทย์คนทั่วไปนะ ง่ายๆนะ ผมก็เลยคิดว่า Pro อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสำหรับผมเท่าไหร่นะ แต่เพื่อนๆก็ไปลองดูแล้วกัน Pro นะ ถ้าเกิด อ่า ถ้าผมจะเอาวงเล็บ ถ้าผมจะเอานะ ผมก็ไม่เอา Max หรอก เอา Pro นะฮะ ไปดูซิ เอาสีธรรมดาแล้วกันนะ เอาสัก สองร้อยห้าสิบหก นะ ผมก็โดนไป สี่หมื่นห้าพัน บาท <laughs> เก้า สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย <laughs> โอ้ย ขนลุกนะฮะ เอ่อ มันไม่ได้ สำหรับผม performance มันแทบไม่ได้ต่างกับโทรศัพท์ทุกวันนี้มากมายนักนะ ก็บอกแล้วมันตามกันทันนะฮะ เพื่อที่จะได้ใช้ชิป สาม นาโนเหรอ เดี๋ยวเผลอๆปีหน้ามันก็มีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะตกอย่างรวดเร็วอีกนะ ซื้อเพราะว่าใช้ก่อนจริงๆนะฮะ ก็ส่วนตัวคิดว่า Pro ไม่ ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวปีหน้าเราก็ได้เจอ สาม นาโนอยู่แล้ว แล้วก็ฟีเจอร์ที่ให้มาส่วนใหญ่จะเป็นแบบเอาไปถ่ายหนังอะ แล้วก็เสียบฮาร์ดดิสก์ได้เงี้ย มันเพื่อนะ เพื่อ <laughs> เราไม่ได้ใช้อะไรตรงนั้นนะครับ แล้วกล้องก็ สี่สิบแปด ล้านเท่ากัน แล้วที่เหลือมันจะมีอะไรกัน จากไทเทเนียม ไทเทเนียมกับอลูมิเนียมก็ ช่างมันเถอะนะฮะผมก็ช่างมันเถอะถ้าราคาจะต่างกันขนาดนี้นะฮะความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะอย่า <laughs> ว่างั้นงี้นะบางคนอาจจะบอกว่าโปรมันคุ้มกว่าพี่งั้น <laughs> ตามสบายครับแล้วแต่คนชอบเลยนะอ่ะมาดูนิดนึงสิ่งที่ผมอยากจะไปเจาะก็คือเรื่องนี้มากกว่านะครับอ่ะโอเคอีกอีกนิดนึงนะก่อนจะไปก็มีเปิดตัวรุ่นใหม่ตัว Apple Watch เอ่อสำหรับผมเนี่ยผมจำได้ว่าดู Apple Watch ตอนเที่ยงคืนเนี่ยมันก็เปิดตัว เอ เอส เก้า เนี่ยแหละซีรีส์เก้านะสิ่งที่จับใจความได้ก็มีแค่ไอ้ไอ้เทคนิคใหม่ในการสั่งการนะคุณดูนะก็จะใช้มือติ๊กติ๊กเนี่ยรับโทรศัพท์คุณก็เอามือปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บงี้เอามือหนีบกันระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยไอ้นิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะฮะปึ๊บปึ๊บมันก็จะรับโทรศัพท์ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะคุณตั้งได้นะว่าแบบนี้จะเอาแบบรับโทรศัพท์เอ่อข้ามไปกด enter อะไรเงี้ยแล้วก็ตึกๆเนี่ยที่มือได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวานะครับมันก็จะจับจับเส้นเอ็นของคุณอ่ะเวลาคุณกระดิกนิ้วว่าคุณเอามือจับตรงข้อมือดิมันจะมีกระตุกกระตุกอยู่นะครับก็จับการสั่นสะเทือนของเส้นเอ็นคุณนั่นแหละนะฮะก็เอามาเป็นการสั่งงานได้อันนี้ก็ก็ดีนะรู้สึกจะมีแค่นี้แหละที่เหลือก็ก็ก็แล้วแต่ตาม Watch โอ เอส ที่เขาอัปเดตขึ้นมานะครับแต่ล่าสุดก็จะมีตัวนี้แล้วก็มีสายใหม่ที่ทำมาจากเขาเรียกว่าอะไรเขาใช้คำว่าอะไรนะไฟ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  woven ใช่ไหมผ้าใหม่ไฟ woven ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหน้าตาเป็นไงนี่หน้าตาอย่างนี้นี่คือผ้านะที่ทำมาจากออของรีไซเคิลอ่ะนะนี่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผมดูละ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วัสดุรีไซเคิลหลังจากเปิดตัวมาเนี่ยตลาดชอบไม่ชอบคุณดูหุ้นก็รู้นะครับตกนะฮะมันมันมันแปลทุกอย่างละคือเห็นผมถึงบอกไงว่าปัจจุบันเนี่ยเปิดตัว product ใหม่แทบปิดอะไรไม่ได้นะนะสิ่งที่ลือมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นจริงไปตามนั้นเพราะว่า supply ชง supply chain อะไรนี่เขาถ่ายลงถ่ายรูปกันมาหมดแล้วเขาวิเคราะห์กันมาหมดแล้วว่าคุณจะออกอะไรนะฮะก็ ยู เอส บี ซี จริงๆปรับก็เขาบอกว่าจะมีการพัฒนาเรื่องกล้องแล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชิปตัวใหม่ให้กับ Pro แล้วก็จะเอาไอ้ด้านข้างออกไอ้ตัวคลิกๆด้านข้างออกเป็นปุ่ม custom ได้นะฮะอันนี้ผมได้ยินมาจากข่าวลือมาหมดเลยนะก็เป็นตามนั้นจริงๆนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีอะไร Dynamic Island จะมาด้วยนะในรุ่นธรรมดาตรงเป๊ะนะแทบจะแบบไม่พลิกเลยนะไม่ว้าวด้วยนะไม่มีอะไรว้าว <laughs> เพราะฉะนั้นตลาดก็ไม่ว้าวครับมีการย่อตัวลงมามีเด้งขึ้นไปบ้างนะครับก็เหมือนจะผิดหวังเล็กๆนะคล้ายๆอย่างนั้นมากกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ iPhone สิบสี่ เนี่ยกินยอดขายทั้งหมดครึ่งหนึ่งของ Apple เลยนะฮะในปีที่แล้วคำถามคือรุ่นใหม่ สิบห้า ออกมาแล้วฟีเจอร์แค่นี้เนี่ยไหวไหมนะฮะแต่ สิบสี่ นี่เลวร้ายกว่านี้เนี่ยสิบสี่ นี่คือเอา สิบสาม ก็แปะเลยดีกว่านะแล้วเปลี่ยนอะไรไอไอ face detection อัน สิบสี่ นี่คือเลวร้ายมากกว่านะ สิบสาม มา สิบสี่ นี่คือแทบจะเหมือนกันเลยแต่ สิบสี่ ไป สิบห้า เนี่ยยังมีความแตกต่างที่กล้องนะกับ Dynamic Island แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะก็ยังถือว่ามีความแตกต่างพอสมควรแต่มันจะต่างพอทำให้ยอดขายขึ้นหรือเปล่าในยามที่จีนกำลังแบน Apple ด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมแอบเห็นนะฮะถ้าใครดูนะจะมี part หนึ่งของวิดีโอนะครับ present เป็นภาษาจีน นะ present เป็นภาษาจีนเลยนะ แล้วก็มีคนมีคนจีนออกมาพูดนะ ตึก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 นะ 我该走了ผมจำได้ตอนจบมันพูดคำนี้ผมเลยตื่นนะ 我该走了ผมต้องไปละอะไรเงี้ยก็พูดถึงเรื่องเกมนะว่าเกมมันเอ่อแรงมากเลยเก็บตลาดจีน เนี่ยเห็นไหมมันคือ geopolitics นะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยค่อนข้างจะโดนจีนแบนนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้พอสมควรนะ นี่คือครั้งแรกที่ผมเข้าใจว่าครั้งแรกนะ เพราะครั้งแรกผมไม่เห็นนะ ครั้งแรกที่มีการ present เป็นภาษาจีนในการเปิดตัว Apple เห็นไหมแล้ววิดีโอเปิดตัวภาพแรกเลยมันเป็นฝั่งเอเชียนะ ถ้าใครดูmoment แรกเลยตอนเข้าอีเวนต์นะมันเป็นฝั่งเอเชียนะ มันเป็นราวตากผ้าฝั่งเอเชีย คือมันมันใส่ความเป็นเอเชียลงมาเยอะนะฮะ มันสอให้เห็นว่าวันนี้ Apple เนี่ยแคร์เอเชียมากแค่ไหน อืมนะอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมจับได้เมื่อคืนนะ มีการพูดภาษาจีนด้วยนะ ผมตลกมากเลยเฮ้ยจริงเหรอ <laughs> เล่น present กันแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีซับเป็นภาษาอังกฤษด้านล่างนะครับคล้ายๆกับจะส่ง message ส่งสัญญาณว่าก็ไม่ได้ทิ้งตลาดจีนนะอะไรแบบนี้หรือเปล่า Foundation เลยนะ บอกว่าจุดสำคัญของชิปตัวนี้ก็คือไอตัว transition นะฮะคือ transistor นั่นเอง transistor ก็คือไอ semiconductor นั่นแหละ
And this is the industry's first three nanometer.
มาแล้วนะครับ นี่คือเอ่อโทรศัพท์รุ่นแรกนะครับที่ใช้ชิป สาม นาโนนะมาก่อนมาก่อนไหนวะมาก่อนไอ้นี่อีกนะ ผมเข้าใจว่าตอนแรกคอมพิวเตอร์จะมาก่อน ไม่ยอมใส่ไปใน เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม สอง ยังใช้ ห้า นาโนทุเรศมากนะครับ แล้วคราวนี้ สาม นาโนมาลงที่โทรศัพท์ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลงที่โปรด้วย แล้วชาร์จมันแพงๆไปเลยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะกอบโกยรายได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับสามนาโนล็อตนี้ ก็อย่างที่เรารายงานข่าวกันนะว่า ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยมีอัตราการผลิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีการประเมินกันว่า ยอดขายมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้น พอเอามาชนกันเนี่ยดูแล้วเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี น่าจะผลิตให้ทันนะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีผลิตอยู่ในสต็อกอยู่แล้วพอสมควรเยอะด้วยนะ ก็คิดว่าเอาอยู่นะ มีการ forecast อะไรกันเรียบร้อย งั้น สาม นาโนก็เลยออกมาในรุ่นโทรศัพท์ก่อนนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะออกในตัวตัวคอมพิวเตอร์ก่อนจะด้วยซ้ำเพราะคอมพิวเตอร์มันขายไม่เยอะเท่าโทรศัพท์ เพื่อจะได้ test ตลาดว่า ที เอส เอ็ม ซี ผลิตทันหรือเปล่า แต่นี่เขายิงมาที่ตัว ตัวด้านนอกเลย งั้นผมมองว่านี่แหละคืออาวุธในการกอบโกยรายได้ของ Apple นะครับ ถ้ามองในมุมของรายได้ในมุมของสต็อกของหุ้นนะ to be fair อันนี้คือเอ่อ killing feature นะครับเอ่อคือฆ่าทุกคนนะครับ เพราะว่าการใส่ สาม นาโนเข้าไปเนี่ย มันทำให้ยี่ห้ออื่นตามลำบากนะครับ ถึงแม้หัวเว่ยจะบอกว่าของตัวเองดีนะ อย่าลืมนะ มันคือ เจ็ด นาโน วันนี้ออก สาม นาโนมาบัฟเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะ
These three nanometer transistors are patterned using state-of-the-art extreme ultraviolet lithography.
นี่ฮะ ที่เราพูดกันมาในในในช่องตลอดนี่ไงมาแล้วนะครับ ก็ใช้ Extreme Ultraviolet Lithography นะครับ ก็คือ อี ยู วี นะฮะ แต่เขาไม่ได้พูดเป็น High เอ็น เอ อี ยู วี อะไรนะ เดี๋ยวกลัวมันจะยากเกินไปสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็ใช้ Lithography คือการฉายแสง ยู วี นั่นเองนะฮะ ผ่านกระจก เปิดแหล่งกำเนิดแสงปล่อยแสง ยู วี เข้าไป แล้วก็ชิ่งตามผ่านเลนส์ชิ่งกระจก ชิ่งไปชิ่งมาชิ่งมาชิ่งไปจนกระทั่งได้ได้มุมตกกระทบที่มัน dense ลงไปผ่านหน้ากากหน้ากากหนึ่งนะ อันนี้process ง่ายๆ ผ่านหน้ากากหน้ากากหนึ่งหน้ากากนี้ก็มีการปริ้นตัว circuit อะไรไว้เรียบร้อยแล้วดีไซน์ต่างๆ พอผ่าน mask mask มันก็ตกมาเป็นเงาใช่ไหมมันก็จะเป็นลวดลายของไอตัวลวดลายของไอตัว circuit นะปริ้นไปบนซิลิคอนนะเวเฟอร์นั่นเองนะก็มีอยู่แค่นี้แหละหลักการนะครับ ก็ใช้ Extreme Ultraviolet Lithography ขั้นสูง อ่ะประมาณนี้นะครับที่เหลือมันจะลึกเกินไปแล้วนะแต่ว่าอยากให้เห็นภาพว่าเห็นไหมครับว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยมันกำลังไปในทิศทางของการทำ เอ่อ เอ ไอ on board หรือ เอ ไอ on device นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปจับตา หุ้นหรือไปจับตาบริษัทที่กำลังจะทำเทคโนโลยีประมาณนี้กันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันหนึ่งในนั้นก็คือ อาร์ม ที่กำลังจะเปิดตัว ไอ พี โอ ในอีก สอง สาม เอ่อ สองวันนี้วันที่ สิบสี่ คือวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ